ห้า วิธีกำจัดเหาให้หายขาด เป็นวิธีที่ไม่ยาก ปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ เหาเป็นปัญหาที่กวนใจหลายๆบ้านเลยค่ะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ เด็กก็จะเสี่ยงต่อการเป็นเหา ซึ่งวันนี้ค่ะ พี่ตาลมีวิธีกำจัดเหาแบบไม่ยากแล้วก็ปลอดภัยมาแนะนำกัน ห้า วิธีค่ะ วิธีที่หนึ่งค่ะ เด็ดใบน้อยหน่าที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี้เองนะคะ ใบน้อยหน่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ใบ ล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ ผสมน้ำหนึ่งแก้วหรือว่า สองร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะ คั้นออกมาให้เหลือแต่น้ำสีเขียวๆเลยค่ะ หมักผมเอาไว้ครึ่งวันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใช้หวีเสนียดหรือว่าหวีที่ละเอียดมากๆค่ะ สางเส้นผมนะคะ ก็จะทำให้ตัวเหาแล้วก็ไข่เหานะคะ หลุดออกมาตามหวีเสนียดเลยล่ะค่ะ และเราก็ทำแบบนี้ไป สาม ครั้งต่อ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ เหาก็จะหายเกลี้ยงเลย วิธีที่สองค่ะ มะกรูดสารพัดประโยชน์ในการกำจัดเหานะคะ เผาหรือย่างมะกรูดให้สุกค่ะ คลึงให้มีน้ำออกมากๆ แล้วบีบน้ำลงบนศีรษะนะคะ ใช้หวีสางผมเพื่อให้เหาหลุดติดออกมาเลย ทำติดต่อกัน สาม ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ สาม ค่ะ ใช้ใบสะเดาสมุนไพรยอดนิยมในการขจัดเหานะคะ โขลกใบสะเดาแก่ๆประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ใบให้ละเอียดค่ะ ผสมน้ำเล็กน้อย แล้วหมักให้ทั่วศีรษะเลยนะคะ ปล่อยจนน้ำแห้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ล้างออกด้วยน้ำสะอาด และสระผมด้วยแชมพูค่ะ เป็นวิธีง่ายๆเลยนะคะ เพราะใบสะเดาจะมีรสขมนะคะ สารตัวนี้แหละค่ะ ก็จะทำให้เหานะคะ ที่อยู่บนศีรษะเราตายเกลี้ยงเลยค่ะ วิธีที่สี่ค่ะ ผลมะตูมสุกกำจัดเหาด้วยประสิทธิภาพเยี่ยมไปเลย ทายางมะตูมสุกให้ทั่วศีรษะเลยนะคะ ปล่อยไว้จนแห้งค่ะ ล้างทำความสะอาดด้วยแชมพู แล้วใช้หวีเสนียดสางเหาที่ตายออกมาจากศีรษะนะคะ ด้วยยางของผลมะตูมนี่แหละค่ะ ที่จะกำจัดเหาให้ตายเลย หลังจากนั้นเราก็หวีออกมาค่ะ และวิธีที่ห้าค่ะ ใบยอสมุนไพรอีกตัวหนึ่งสำหรับฆ่าเหาค่ะ หั่นใบยอหยาบๆและตำให้ละเอียดนะคะ ซึ่งใบยอใบใหญ่เราจะใช้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ใบค่ะ หลังจากนั้นคั้นเอาเฉพาะน้ำใบยอออกมาค่ะ ใส่ขวดเปล่าเอาไว้ แล้วให้ลูกสระผมวันละครั้งตอนเช้า หรือจะสระวันละสองครั้งเช้าเย็นก็ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้หวีเสนียดสางเส้นผมค่ะ จะพบว่ามีตัวเหาที่ตายติดออกมามากมายเลย ให้สางผมจนเหาหมดนะคะ แล้วก็จะหายไปในที่สุดค่ะ หากปฏิบัติตามทั้ง ห้า วิธีในการฆ่าเหาให้หายขาดนี้อย่างสม่ำเสมอ และเราก็ต้องดูแลรักษาความสะอาดของผ้าขนหนู ไม่ว่าจะที่นอนหมอนมุ้งนะคะ แล้วก็ส่วนตัวของเราก็ต้องสระผมบ่อยๆด้วย เพียงเท่านี้แหละค่ะ เหานะคะก็จะถูกกำจัดไปจากผมของเราเลยล่ะค่ะ และถ้าหากว่ามีอาการคันเหาไม่หายหรือว่ามีอาการแพ้นะคะ เราควรจะพาเด็กๆไปปรึกษาแพทย์ค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพและทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ช่อง Kanomtarn Studio ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ